สวัสดีครับ กลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับ กับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ พศ สองห้าหกหก นะครับ ตรงกับวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนสิบสองนะครับ ปีเถาะนะครับ จศ หนึ่งสามแปดห้า นะครับ ตามปฏิทินสถิติของไทยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับ เป็นการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง เจ็ด วัน แล้วก็รวมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง เจ็ด วันด้วยนะครับ สามารถนำไปใช้ในการวางแผนในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้นะครับ ก็ คลิปคลิปจะออกทุกเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้กดสั่นกระดิ่งไว้นี่นะครับ ระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักมาที่ ไลน์ แอด ตามที่ปรากฏไว้หน้าจอนี้ได้นะครับ หรือว่าจะไปเจอคุณหนุ่มในดวงสามหกศูนย์ก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณหนุ่มก็ประจำอยู่ในดวงสามหกศูนย์ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการพยากรณ์การกุศลนะครับให้ทางงานสภากาชาดไทยนะครับ ถ้าสนใจจะทำบุญร่วมการกุศลก็สามารถไปจองคิวดูดวงกับคุณหนุ่มได้ด้วยนะครับ ทางเว็บไซต์ของสภากาชาดนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตาม ตอนนี้จะมีหลักสูตรเกี่ยวกับเลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับ ทั้งภาคพื้นฐานและภาคพยากรณ์นะครับ ก็จะมีการเปิดสอนในเดือน มกราคมปีหน้านะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับ ซึ่งของครูหนุ่มนี่สอนทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ โอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันนะครับ ว่าดวงรายวันวันนี้เนี่ย สำหรับชาววันอาทิตย์ก่อนนะครับ ว่าดวงรายวันวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับเราเกิดว่า เราได้ไพ่คิงดาบนะครับ คิงดาบก็ถือว่าวันนี้มีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับคิงมาเองก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของ การงานนะครับ การงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้สำหรับผู้ที่ต้องทำงานอยู่นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับปรากฏว่าได้ไพ่อัศวินถ้วยก็ถือว่าวันนี้การงานยังผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถือว่าถ้าค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของความรักนะครับ ความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาก็ถือว่า ยังเรียกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวยังหวานชื่นกันอยู่นะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงมากนะครับสำหรับ ชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของชาวโสดบ้าง ชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่สิบไม้นะครับ ถ้าสิบไม้ก็ถือว่า เอ่อต้องทำงานหนักสักหน่อยนะครับ ในแง่ของการสานต่อความสัมพันธ์ในแง่ของความรักนะครับสำหรับชาวโสด แต่ว่าสุดท้ายโดยสรุปก็ยังผ่านพ้นไปได้ครับ แต่อาจจะต้องเหนื่อยลงทุนลงแรงเอาใจอีกฝ่ายมากสักหน่อยละกันนะครับ ต่อมาเราไปเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Lover ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของเลขนำโชคกันนะครับ เลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาดูว่าหมายเลขแรกที่ได้ก็คือจะเป็นหมายเลข ศูนย์หก นะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข เก้าหนึ่ง นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่ง ก็คือหมายเลขสามสองนะครับ ศูนย์หก เก้าหนึ่ง และสามสอง เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าได้ผลดีจริงยังไงก็มาแชร์ให้ทราบกันร่วมดีดีด้วยนะครับ โอเคต่อมาเรามาสู่ชาววันจันทร์ครับว่าชาววันจันทร์วันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ จะจะต้องห่วงไหมนะครับเรามาดูกันก่อนสำหรับชาววันจันทร์นะครับเราก็เริ่มที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญแสดงว่ามีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานครับสำหรับชาววันจันทร์ที่ต้องทำงานวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่คิง ดาบถือว่าวันนี้การงานถ้ายังถ้าผู้ใดต้องทำงานอยู่ก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งการค้าการขายถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันจันทร์นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Chariot นะครับซึ่งถือว่าวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมามาสู่ชาวโสดบ้างชาวโสดวันจันทร์นะครับวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับถ้าเจ็ดถ้วยขึ้นมาสื่อว่าสัมพันธภาพในเอ่อในแง่ของความรักยังก็ยังสานต่อไปได้ ด้วยดีนะครับแต่ว่าสมมุติถ้าใครที่ยังไม่เจอใครเลยนะครับวันนี้ อาจจะเจอคนถูกใจหลายๆคนนะครับอาจจะมาให้เลือกจนกระทั่งเลือกไม่ถูกนะครับวันนี้สำหรับคนโสดชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินถ้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลขสามสิบแปดนะครับ หมายเลขถัดมาคือหมายเลขศูนย์หนึ่งนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับ สามแปด ศูนย์หนึ่งและหกเออและหกหนึ่งนะครับเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้ทราบด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคต่อมาเราก็มาสู่ชาววันอังคารกันแล้วกันนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้เรามาดูว่า มีการเงินการงานความรักโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่จะต้องห่วงไหมนะครับเรามามาดูกันก่อนอ่าเราจะเริ่มที่โชคลาภก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเอ้ยครับโทษทีครับเป็นชาวอังคารนะครับชาวอังคารวันนี้ก็คือ เป็นเอ่อ The Chariot ก็ถือว่ามีโชคลาภระดับกลางๆนะครับไม่ค่อยไม่ได้มากเท่าไหร่แต่เป็นโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นแง่ของการงานครับการงานของชาววันอังคารอย่างที่ผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The World ก็ถือว่าวันนี้ถ้าต้องทำการงานการค้าการขายต่างๆก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าค่อนข้างอุ่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับชาววันอังคารครับ ต่อมาในแง่ของความรักครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่เจ็ดเหรียญก็ถือว่ายังความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาวอังคารนะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันนี้ได้ไพ่ The Hierophant นะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เจอใครเลยนะครับวันนี้คงต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่าไพ่ Hierophant นี่จะมีจุดอ่อนตรงอยากเป็นชอบไพ่ที่ชอบสันโดษนะครับแต่ว่าถ้าเจอใครแล้วเนี่ยก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เจ็ด Strength ก็ถือว่าตามหน้าไพ่เลยครับยังแข็งแรงดีอยู่นะครับมีเรี่ยวแรงสามารถควบคุมสิงโตได้นะครับถือว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่วันนี้สำหรับชาวอังคารนะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขศูนย์ห้านะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาคือหมายเลขเจ็ดสิบสี่นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขแปดสิบสี่นะครับ ศูนย์ห้าเจ็ดสี่กับแปดสี่นะครับเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาวอังคารวันนี้นะครับ อ่ะลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วผลยังไงก็มาแชร์ให้ทราบด้วยกันนะครับอ่ะต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันนะครับว่า ชาววันพุธในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ปรากฏว่าวันพุธชาวพุธนะครับวันนี้โชคลาภปรากฏว่าเราปรากฏว่าเราได้ไพ่ Chariot นะครับ Chariot Chariot ขึ้นมาก็ถือว่ามีโชคลาภหลักกลางๆได้นะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาสำหรับการงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับที่ยังต้องทำงานอยู่ก็คือได้ไพ่สี่ไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานผ่านฉลุยครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันพุธในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เก้าดาบนะครับถ้าเก้าดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ให้เอ่อให้ระวังครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะนะครับในครอบครัวนะครับการคุยกันเจรจาก็พยายามใจเย็นๆนะครับ เอ่อเอาน้ำเย็นเข้าสู้นะครับถ้าไม่ไหวจริงๆพยายามหลบไปซะก่อนก็ได้ครับวันนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงในครอบครัวนะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับถ้าขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับใครที่เจอใครบางคนแล้วก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้ายังไม่เจอใครเลยเนี่ยอาจจะมีมีช้อยมาให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับวันนี้ก็ตั้งสติดีกันนะครับ ต่อมาในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่สามถ้วยก็ถือว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกก็คือหมายเลขแปดสิบเจ็ดนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาหมายเลขที่สองจะเป็นหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด และ สามสิบเจ็ด เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้ทราบด้วยแล้วกัน โอเค เราผ่านไปแล้วทั้งหมด สี่ วันนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันบ้างนะครับ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมนะครับ เรามาดูกันเริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับ โชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สองถ้วยนะครับ ถ้าสองถ้วยขึ้นมาถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของการงานบ้างนะครับ การงานของชาววันพฤหัสที่ต้องทำงานในวันนี้ก็คือได้ไพ่เจ็ดดาบนะครับ ถ้าเจ็ดดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหา มีคนพยายามจะ เอ่อ เอาให้เขาเรียกว่าล่อลวงให้ข้อมูลเท็จหรือว่าไม่ค่อยจริงใจนะครับ หรือว่ารับปากแล้วไม่ทำตามต่างๆนะครับ หรือว่ากระทั่งลูกค้าต่างๆระวังนะครับ การถูกโกงอะไรต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับคนที่ทำค้าขายด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของความรักนะครับ ความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่หกดาบนะครับ ถ้าขึ้นไพ่หกดาบวันนี้แสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวอาจจะต้องเป็นวันที่ พักไปตั้งสติกันคนละมุมหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์สานต่อไปได้ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่โดยรวมก็คือความสัมพันธ์ยังคงสานต่อไปได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมี ระยะห่างกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดเกินไปนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่สิบไม้ครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ต้องบริหารเสน่ห์กันเยอะหน่อยนะครับสำหรับคนโสดวันพฤหัสนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูกันในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็กถือไม้ครับ ก็ถือว่าสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ยังสามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะต้องห่วงมากนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันต่อเลยนะครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือ หมายเลขห้าสิบห้านะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขสี่สิบสามนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น หมายเลขเก้าสิบสามนะครับ ห้าสิบห้า สี่สิบสาม และเก้าสิบสามเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพฤหัสวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้ทราบด้วยกันนะครับ โอเค เราผ่านไปแล้วทั้งหมดห้าวันนะครับ ต่อมาเราก็กลับมาสู่ชาววันพฤหัส เอ้ยชาววันศุกร์ ชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นชาวเรามาดูกันครับว่าชาววันศุกร์วันนี้การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมนะครับ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหม เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Strength ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่การงานครับ การงานของชาววันศุกร์วันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่สิบไม้ก็ถือว่าวันนี้ถ้าใครยังต้องทำงานนะครับ หรือค้าขายวันนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายจะเป็นวันที่งานค่อนข้างยุ่งนะครับ แต่ถือว่าสุดท้ายก็ยังผ่านพ้นไปได้ครับ แต่ว่าจะเป็นวันที่ค่อนข้างหนักสักหน่อยในแง่ของการทำงานนะครับ ต่อมาในแง่ของความรักครับความรักของชาววันศุกร์วันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินถ้วยก็ถือว่าความรักยังหวานชื่นอยู่นะครับในครอบคนชาวคนชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ความรักยังหวานชื่นยังปรองดองกันดีอยู่นะครับต่อมาในแง่ของ ชาวโสดครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สี่ถ้วยนะครับถ้าขึ้นไพ่สี่ถ้วยวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าสัมพันธภาพก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะเป็น ช่วงเรียกว่าเอ่อเริ่มมีความสับสนในในตัวในตนเองว่าชอบเขาจริงหรือเปล่านะครับในแง่ไพ่สี่ถ้วยนะครับเรียกว่า อาจจะเป็นวันที่ค่อนข้าง มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะฉันคือต้องสร้างสติดีๆนะครับในแง่ของความรักเนี่ยว่าจะเอายังไงกันแน่กับคนที่เราพยายามจะจีบด้วยนะครับว่าเขาใช่หรือเปล่าครับอาจจะมีความสับสนในแง่ของ ของเอ่อเรื่องจิตใจขึ้นมาได้นะครับแต่โดยรวมก็อาจจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างก็ขนาดขนาดปานกลางนะครับ ต่อมาในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ คิงดาบก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้หมายเลขแรกก็คือหมายเลขสิบสองนะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาคือหมายเลขเก้าสิบนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขสี่สิบสี่นะครับ สิบสอง เก้าสิบและสี่สิบสี่เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับ ต่อมาเรามาสู่วันสุดท้ายของวันนี้ก็คือชาววันเสาร์นะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้เช่นไรบ้างนะครับมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรต้องห่วงไหมนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยขึ้นมาแสดงว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภแบบกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาในแง่ของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ยังที่ต้องทำงานในวันนี้ก็คือได้เด็กถือไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานยังผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างใช้ได้นะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ความรักครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่แปดเหรียญก็ถือว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญก็ถือว่าชาวโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเป็นแง่ของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยก็ถือว่า วันนี้ชาววันเสาร์ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะครับหายห่วงในแง่ของสุขภาพได้นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชค สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้ก็คือหมายเลขแรกคือหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขที่ออกมาก็คือหมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบเอ็ด เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่เราชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาร่วมแชร์กันให้ทราบกันด้วยนะครับ ก็หมดกันนะครับสำหรับการทายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันและเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับดวงที่ทายไปเป็นดวงกลางๆนะครับ ไม่เลือกเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าถ้าสนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อให้ต่อให้ตรงกับดวงของท่านก็สามารถทักมาดู ตามไลน์แอดนี้มามานัดคิวดูดวงได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ก็ผมก็มีคลิปให้ฟังทุกวันคลิปออกทุกเที่ยงคืนนะครับ ยังไงก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ระบบจะช่วยเตือนนะครับ แล้วก็ยังไงขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับ ยังไงเราพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ